สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับช่องพลายคำเมืองนะคะ ก็
โอ้ย
ต้องนะคะขอโทษนะคะ
ยังไงยิกยายทำไม
คุณแม่หน่อยเนาะนะคะขอโทษขออภัยนะคะ โทรศัพท์น้องควานแบตหมดนะคะ ก็ ขออนุญาตทำเป็นคลิปนะคะ ป้อนเนาะนะคะ เมื่อกี้ก็ป้อนคุณยายศรีนวลก็ ป้อนให้แล้วนะคะ ป้อนผ่านมาแล้วนะคะ <laughs> ป้อนให้แล้วในไลฟ์นะคะ แต่ว่าพอมาถึงคุณยายก็แบตหมดนะคะ เน็ตไม่เสถียรเนาะนะคะ แบตหมดด้วยนะคะ <laughs> ก็ขออนุญาตทำเป็นคลิปให้เนาะนะคะ ตอนนี้ก็ คุณยายก็กินไปได้ สักพักแล้วนะคะ แต่ว่าทัวร์มาเนาะนะคะ ก็ต้องไปรับแขกก่อน เดี๋ยวค่อยกลับมากินนะคะ <laughs> ก็ขอบคุณในความเมตตาของแม่หน่อยมากๆเลยนะคะ ก็ขอให้คุณแม่สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ อายุมั่นขวัญยืนนะคะโรคภัยไข้เจ็บอย่าได้ก้าวก่ายเบียดเบียนนะคะ ร่ำรวยยิ่งๆขึ้นไปนะคะ แม่หน่อยจ๋า วันนี้ก็อากาศร้อนนะคะ วันนี้ก็อากาศร้อนนะคะ ร้อนมากๆเลย
ดู
เมื่อเช้าฝนตกนะคะพายุเข้านะคะ
มันจะถ่าย มันจะถ่ายรูปคลิปนี้ นี่คือคุณยายรับทัวร์นะคะ
นี่นะคะ นี่ก็เป็นคุณยายเอื้องคำนะคะ เชือกนี้นะคะ ด้านหน้านะคะกำลังรับทัวร์อยู่นะคะกำลังรับแขกอยู่นะคะ ก็เดี๋ยวมากินต่อนะคะ <laughs> เอาแขกไปลงก่อนเนาะนะคะ ก็ งานของเราก็ประมาณนี้แหละนะคะ เดินอ้อม บริเวณนี้นะคะ มาตรงนี้ก็อ้อมมาตรงนี้ก็ขึ้นเกยนะคะ ขึ้นเกยคืนตรงนี้นะคะ ก็ เดินประมาณ 5 นาทีนะคะ ประมาณ 5 นาทีต่อเที่ยวนะคะ เมื่อวานก็ได้ 5 เที่ยวนะคะ 5 เที่ยววันนี้ไม่รู้ว่าได้กี่เที่ยวนะคะ วันก่อนได้ 8 เที่ยวนะคะ ได้ 6 เที่ยว แล้วก็ วันนี้ไม่รู้ว่าได้กี่เที่ยวก็ต้องรอให้ถึง 6 โมงเย็นก่อนนะคะ ถึงจะสรุปได้นะ <laughs> นอนนะคะ คุณยายก็มาแล้วนะคะ มาแล้วจ้านะคะ เดินมาด้วยความรวดเร็วนะคะ
ดูแรง
<laughs> เดินเข้ามาด้วยความรวดเร็วนะคะ หิวมากนะคะ เมื่อกี้กำลังกินฟินๆเลยนะคะ ทัวร์มาพอดี <laughs> ต้องไปทำหน้าที่อันยิ่งใหญ่ก่อนนะคะ คุณยายบอกโน่นนะคะ เดี๋ยวกลับมากินต่อนะคะ อร่อยฟินๆไปเลยนะคะ วันนี้ได้กี่เที่ยวแล้วพ่อควาน
รถเข้า
พ่อควานวันนี้ได้กี่เที่ยวแล้วคะ
5 เที่ยว 6 เที่ยว
6 เที่ยวแล้วนะคะ
6 เที่ยว
ตอนนี้ก็เวลา โอ้ย แบตหมด <laughs> ประมาณ 5 โมงเย็นนะคะ 5 โมง เดี๋ยวนะ กี่โมงแล้วเนี่ย ประมาณ 5 โมงเย็นนะคะตอนนี้
ทำแกลงไปน่ะ
5 โมงกว่าๆนะคะ
ไหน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 
กำลังได้ 6 เที่ยวนะคะ
นี่ไม่ไปไม่ไป
วันนี้ก็คงไม่ถึง 10 หรอก <laughs> วันนี้ก็คงไม่ถึง 10 นะคะ แขกลดลงนะคะ ลดลงเรื่อยๆเลยนะคะ ทางนู้นก็จะเป็นที่ทำงานของน้องช้างนะคะ ก็มีน้องช้างรอยืนรอนะคะ รับนักท่องเที่ยวนะคะ อยู่ตลอดทั้งวันนะคะแม่ๆค่ะ ถึงจะมีไม่มีเราก็ต้องมายืนรอนะคะ มาดูคุณยายทานกันต่อเนาะนะคะ
เอ้
อร่อยจริงนะคะ
ย
ฟินมากเลยนะคะ ขอบคุณนะคะ ผลไม้อร่อยๆจากแม่หน่อยค่ะ ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ไลฟ์ของเราตัดเนาะนะคะ เนื่องจากแบตหมดแล้วก็สัญญาณเน็ตไม่ดีด้วยนะคะ อาจจะสะดุดบ้างอะไรบ้างนะคะ
แม่ฉันกินนะ
ต้องกราบขอโทษขออภัยนะคะ ก็ต้องกราบขอบพระคุณในน้ำใจมากๆนะคะ
นี่นี่นี่
ที่เมตตาปิดร้านให้ในวันนี้นะคะ
นี่นี่นี่ยายยายเก็บให้ยายเก็บให้ โอ้ไม่ไปยอม
ก็ ไว้พบเจอกันใหม่นะคะในไลฟ์หน้านะคะสำหรับไลฟ์นี้น้องขวัญก็ขออนุญาต ลง จบคลิปเลยนะคะ สวัสดีค่ะ